โรงงานยาสูบจัดพิธีลงนามข้อตกลงคุณธรรมจัดซื้อเครื่องจักรและอุปกรณ์การผลิตบุหรี่ ยกระดับความโปร่งใสและเป็นองค์กรธรรมาภิบาล พร้อมพิธีส่งมอบพื้นที่โรงงานยาสูบเพื่อก่อสร้างสวนป่าเบญจกิติ
จากข้อมูลที่เราได้รับทราบจากทางสำนักพระราชวังนะคะ พระองค์ท่านสมเด็จพระนางเจ้าท่านต้องการที่จะให้เป็นสวนป่านะคะเป็นสวนป่าที่มีต้นไม้ในวรรณคดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮไลท์จะอยู่ตรงที่ว่า คงจะไม่มีป่าที่เป็นป่าแบบ สมบูรณ์จริงๆนะคะในใจกลางเมืองที่เป็นเมืองหลวงในประเทศไหนอีกแล้วนอกเหนือจากประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะ ที่เป็นจุดเด่นก็คือความเป็นป่าโดยแท้จริงและก็ ต้นไม้นะคะที่เป็นต้นไม้ ในวรรณคดีของเมืองไทยก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะมันก็จะเป็นไฮไลท์เพราะฉะนั้นต้นไม้ทุกต้นที่มีอยู่แล้วจะไม่มีการขุดไม่มีการตัดใดๆทั้งสิ้นนะคะจะคงสภาพแล้วก็ปรับในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ว่างให้มีการปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะ ก็ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนไกลนะคะก็อยากจะได้สัมผัสกับบรรยากาศป่านะคะที่ปลอดภัยนะคะจะมีการบริหารจัดการการดูแลที่ดีที่ปลอดภัยแล้วก็ สามารถใช้ เป็น facility สำหรับการออกกำลังกายนะคะการที่จะมาพักผ่อนนะคะการที่จะมา ใช้สำหรับเราก็จะมีมุมของกิจกรรมบางมุมนะคะที่จะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะคะเมื่อครบทั้งหมดแล้วนั้นเนี่ยเราจะมีโรงงาน โรงที่5ค่ะนะคะที่จะมีพื้นที่ โรงงาน18ไร่นะคะเราจะไม่ทุบทิ้งนะคะโรงนั้นเนี่ยพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดจะทำเป็นลานกีฬาค่ะเพราะว่าลักษณะของโรงงานนั้นเนี่ยโครงสร้างสูงแล้วก็ พื้นฐานโครงสร้างดีมากนะคะส่วนโรงที่4นะคะก็จะเป็นโรงใหญ่อีกโรงหนึ่งซึ่งยังอยู่ระหว่างการ พิจารณานะคะว่าจะดำเนินการอย่างไรถึงจะเหมาะสมแต่ว่าทั้งสองโรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้สื่อข่าวเห็นจะอยู่ทางโซนที่ติดมากับด้านทางด้านนี้จะไม่ไปข้องเกี่ยวกับสวนป่าแต่หยุดอยู่ใน320 ไร่ นะคะมันก็ในส่วนที่เป็นลานกิจกรรมในส่วนที่เป็น ลานอเนกประสงค์นะคะก็มีพื้นที่สำหรับที่จะให้ประชาชนเลือกใช้ ตามอัธยาศัยค่ะ คือเราสนับสนุนเงินในการดำเนินการทั้งหมดนะคะแต่ว่าการดูแลนั้นเนี่ยใน การประชุมคณะกรรมการจัด สร้างสวนป่าเบญจกิตินั้นเรามีมติให้กทมเป็นผู้ดำเนินการค่ะเพราะว่ากทมจะมีความเชี่ยวชาญกว่าโรงงานยาสูบค่ะโรงงานยาสูบจะถนัดผลิตบุหรี่นะคะแล้วก็สนับสนุนเงินแล้วก็ในส่วนของการดูแลให้การก่อสร้างนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ก็จะมีไฮไลท์อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือ พนักงานโรงงานยาสูบนั้นเนี่ยได้ขอว่าจะให้มีสัญลักษณ์ก็คือมีหอนาฬิกานะคะทาง กรมธนารักษ์นะคะก็ออกแบบที่จะให้มีหอนาฬิกาให้เป็น เชิงสัญลักษณ์ว่าที่นี่คือ ที่ดินนะคะของโรงงานยาสูบในอดีตค่ะ เพราะว่าเราใช้วิธีการทยอยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยปี 2562 ที่เราส่งมอบพื้นที่ครบทั้งหมดก็จะเหลือพื้นที่อีกไม่เยอะในการดำเนินการเรื่องของการปลูกนะคะ แน่นอนค่ะปี 2563 นะคะจะมีสวนป่าสมบูรณ์แบบในเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะก็คงจะเป็นกิมมิคที่ สามารถที่จะสื่อออกไปได้ว่าไม่มีที่ประเทศไหนมีค่ะ